สวัสดีทุกคน ฉันเอง ก็คือไม่ได้น้องหมาบอกว่าไม่ได้อยากไม่ได้น้องหมาบอกว่างานยุ่งอยู่เลยไม่ได้มา ก็บางทีนะ บางทีเขาก็มาหรือหรือไม่ก็ไม่มาก็ได้ เพราะเขาเป็นคนที่ขี้เกียจ เอออ้าวเพื่อนเรา
สวัสดี
ก็เพื่อนคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้า โอเค วันนี้ก็มาพบกับ ก็มาพบกับช่องน้องหมาพาเที่ยว
หนูมีช่องอีกอันหนึ่ง
นะคะ นะคะ ก็ช่องอะไรเหรอ
เรามีช่องอีกอันหนึ่งนะ ช่องแรกคือฟินเฮฮาและน้องหมาสุดน่ารัก และช่องที่สองคือฟิน Channel แล้วช่องที่สามคือน้องหมาขน เอ้ยน้องหมาสุดสยองขนพุ่ง
ที่เขาไม่มาเขาก็เหมือนขี้เกียจขี้เกียจแต่เขาก็มีงานเขาก็ต้องทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีงานแล้วเขาไม่อยากมานะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลับเราจะเดี๋ยวตอนกลับเรากลับไปหาเขาเดี๋ยวเราก็ไปหาเขาทีเนี้ยบอกท่านผู้ชมเอง ว่าเขาจะว่าเขาจะมาโชว์ตัวเมื่อไหร่ แล้วก็ทำอะไร เจ็บมากเลย
ทำไมอะ
เปล่าเท้ามาโดนตรงนี้ ไม่เป็นไร เจ็บไม่เป็นไร
ไว้ตรง
แล้วก็นะ เราปวดมือ ข้างนี้บอกหน่อยสิว่าคุณเป็นอะไร
ว่าปวดขา
ข้างไหน
ข้างนี้
ข้างนี้เขาปวดมาก ส่วนเราก็เปิดเหมือนกัน อ่าจำได้ไหมที่น้องหมาเขาบอกว่า คนภาคเขาอาจจะตัวใหญ่ไปหน่อย เขาไม่ได้ตัวเท่าฉัน ฉันเป็นคนภาคเขาเอง ทุกคนก็จะรู้แล้วนะ ว่า ว่าเราเป็นคนพากย์น้องหมา เราก็จะบอกชื่อน้องหมาเหมือนกัน เขาชื่อว่าหมีแบร์ตอนนี้เขาก็ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังงานยุ่งมาก มี แต่เป็นงานบ้านนะ ไม่ใช่งานสำคัญ งานซักผ้าถูบ้านล้างจานทำกับข้าวตอนที่ฉันกลับมา เพราะว่าเขาก็เป็น เป็นแม่บ้านที่ดีเหมือนกันอืม อืม
มีน้องกระรอกด้วย
อืม อ่ะ นี่ ถุงของเรา เป็นรูปหน้ากระรอก ชิปหรือเดลก็ไม่รู้นะ ถ้าเป็นเดลก็ชิปไปขายถั่วอยู่
ชิปกระเดวมีสองพี่น้อง มีแค่นี้
โอเค เฮ้ยมันแย่หน่อย ไปไปออกกำลังกายไหม แต่ว่าแต่ว่าใช้ท่าพิสดารก็ได้นะ
ปวดขา
เอ้ย ก็ต้องไปแล้วเนี่ย โอเค ไม่ไม่โดนหัว ฮึบ โอเค เราจะมาออกกำลังกายกัน เริ่มจากอันนี้เลย อันเนี้ยใช้ขา เพราะว่าเราอะ ปวดแล้วเพราะเราบอกแล้วว่าเราปวดมือ แต่ว่ามืออีกเราปวดมือข้างเดียว อีกข้างใช้ได้ แต่ว่าถ้าไปโรงเรียนแล้วมันยังไม่หาย จะทำยังไงดีล่ะ แล้วเราต้องใช้มือข้างนั้นจับดินสอเขียนลงไปด้วย เราก็จะเขียนไม่ได้นะสิ แล้วแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะ อ่ะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าวิธีแก้ทำยังไง อืม เออแล้วก็อย่าลืมนะ ว่าเขางานยุ่ง แล้วก็ใครอยากเห็นเขาต้องมาที่บ้านฉัน <sighs> เฮ้ยนี่คือที่หนองมน ทุกคนก็อาจจะเคยเห็นไปแล้ว นี่นะคะ นี่ มีเครื่องเล่นหลากหลายชนิด มีทั้งสไลเดอร์ ชิงช้า ม้าโยก ม้า ไม่สิ ไม่ใช่ม้าโยก เป็นม้ากระดก เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็มีม้าหมุน แล้วก็เป็นเครื่องเล่นครบเซต มีทั้งบันได ที่ลอด แล้วก็สไลเดอร์ แล้วก็ที่ชุด แล้วก็ ที่ชุดห่วง แต่มันอยู่ทางนี้ เพราะว่าเขาอาจจะปรับเปลี่ยน ความจริงเมื่อก่อนเราเคยมาที่นี่ เขามาอยู่ตรงนู้น โอเคทุกคน อย่าลืมนะ โอเค ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะคิดอะไรแล้ว แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่ทำอะไรเป็น ช่วยบอกด้วยนะ ว่า ว่าเรเรซินซื้อที่ไหน เพราะเราก็จะทำงาน ดี ไอ วาย เหมือนกัน นี่ นี่เราจะมีช่องใหม่แล้วนะก็คือ ลงมือทำ ดี ไอ วาย แล้วก็ โอเค ตอนนี้เรา แล้วก็ อืม แล้วก็ตอนเนี้ย ก็ ก็มี ก็ก็ ก็มีคนมาที่นี่เหมือนกัน มีเพื่อนเรา แม่เรา แล้วก็คนอื่นอีกมากมายที่ แล้วก็นะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ก็จบไปแล้ว ค่อยมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าลืมอีกอย่างนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บ๊ายบาย